เหตุผลที่ดึงดูดใจและทำให้ผู้ชายเขาตกหลุมรักเราเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวของตัวเองได้นะคะก็คือ ผู้ชายจะรู้สึกสบายใจและไม่ต้องปกปิดตัวตนเมื่ออยู่กับเธอค่ะนะ ต้อง เขาเรียกพยายามเนาะไม่ใช้คำนี้ก็ไม่ได้ก็คือต้องคุยกันให้เข้าใจไลฟ์สไตล์ของกันและกันนะคะเพื่อเช็คว่า มันเข้ากันได้ ประมาณไหนมันฝืนเยอะเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้แต่ทุกความสัมพันธ์มันต้องเจอกันตรงกลางค่ะ ต้องเจอกันตรงกลางเราจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะให้เขาโน้มมาหาเรามันจะทำได้ตอนที่เขายังหลงไหลเราอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความหลงมันหายนะมันจะหายไปประมาณ หลังได้กันแล้วประมาณปีกว่าปีครึ่งเนี่ยมันจะเริ่มไอตัวสารหลงมันจะเริ่มน้อยลงละมันจะเริ่มมีสติมันจะเริ่มคิดได้จากที่ไม่เคยตำหนิก็เริ่มละเริ่มพ่นเริ่มคายออกมานั่นแหละค่ะนะก็คือ การที่ให้เขาเป็นตัวของตัวเขาเองและไม่เปลี่ยนเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ว่าอะไรเราไม่ได้ค่ะถ้ามันไปไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้จริงๆแค่นั้นนะ ตัวอย่างเช่นเธอไม่พยายามเปลี่ยนงานอดิเรกหรือเพื่อนฝูงของเขานะเวลาที่ฝอเขาชอบเราแล้วเขาขอมีเวลาส่วนตัว ไปพบปะสังสรรค์เพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ถ้าเรา รู้ตั้งแต่แรกแล้วเรายังฝืนเพราะเราอยากได้เขาเราชอบเขาเนี่ย แล้วเราไปแก้กับเขาทีหลังอ่ะ ไปบอกให้เขา ไม่ไปหาเพื่อนเนี่ยเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้วะมันจะเป็นแบบนี้เลยเขาก็จะคิดแบบนี้ตัวพี่ก็คิดแบบนี้นะถ้าเกิดคบฝอไปแล้วฝอมีอาการอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกว่าทำไมเป็นอย่างนี้วะ จะรู้สึกไม่มีความสุขอะค่ะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะใกล้ใกล้หมดคอนเทนต์แล้วนะถามมาเลยนะถ้าไม่มีอะไรถามจะได้จบไลฟ์ไวด้วยวันนี้ เพราะว่าต้องไปเตรียมสอนภาษาอังกฤษนะเริ่มแปลงร่างไปสู่ เคสภาษาอังกฤษละเพราะสาวๆอยากให้สอนเกี่ยวกับการคุยใช้ภาษาอังกฤษในการคุยแชทกับฝอให้ได้ผลนะก็3คนที่อยู่ในกลุ่มก็คือเตรียมตัวเรียนพรุ่งนี้6 โมง อย่าไปพยายามเปลี่ยนแปลงเขานะคะถ้ารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะรีบจะถอยถอยเลยไม่ต้องไปขออนุมัติจากเขานะคะ เขาไม่ใช่ผู้บังคับเขาไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเรานะ ข้อต่อไปเลยไปเร็วๆเลยพี่ไม่ค่อยดอง เวลาไลฟ์เท่าไหร่ก็คือใส่รัวๆไปจบก็คือจบจบแยกย้ายนะข้อต่อไปนะคะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ ลักษณะของผู้หญิงที่รู้ว่าเธอต้องการอะไรในความสัมพันธ์และกล้าสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาค่ะนะ ความตรงไปตรงมาเนี่ย คิดก่อนพูดนะเว้ยไม่ใช่ว่ากูเป็นคนตรงๆใส่ไปนี่เคยโดนมาแล้วก็คือไม่โอเคค่ะนะตัวอย่างเช่นมีนักเรียนคนหนึ่งมาปรึกษาพี่พิชชี่ว่า เขาเรียกเราแม่นะแม่ฟ้อมันด่าฉันแบบเนี้ยฉันควรจะพูดยังไง ด้วยความที่เราเป็นคนตรงเขียนไปเลยจ้ะ What's wrong with you? What's your problem?
ดีว่าเอาไปถามสามี สามีบอกว่า no no too aggressive too strong ต้องเปลี่ยนใหม่ แทนที่จะถามว่า what's your problem หรือว่า what's wrong with you ใช่ไหม ให้ถามว่า are you okay are you okay อันนี้จำไปใช้ได้นะคะ เราแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ What's happened อะไรอย่างเงี้ย ฟอบอกว่าไม่ได้จ้ะ อยากถอยแต่กลัวเขาเสียใจ อ๋อ อยากถอยแต่เขากลัวเขาเสียใจ เบนเบน มันก็อารมณ์นี้ทุกคนละค่ะ ก็ต้องคิดไปว่าถ้าดึงต่อไปเขาจะเสียเวลากับเรามากขึ้นหรือเปล่า แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะถ่ายทอดให้ฟัง ฟอเขาเสียใจจริงค่ะ ถ้าฟอที่เขา เขาเรียกว่า lean in นะ lean into us ก็คือเข้ามาจากกับเข้ามาหาเราแล้วเนี่ย พักพิงเข้ามาที่เราแล้วเนี่ย เขาจะเสียใจค่ะ แต่ฝอจะเคารพการตัดสินใจของเรา เขาจะเสียใจไม่นานค่ะ ประมาณ สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เขาก็หายค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาคนเยียวยาเขาได้นะ ถ้าเรามองว่าถ้าเราไม่ไปต่อแล้วมันมีผลดีกับคุณทั้งคู่ ก็ถอยได้เลยค่ะนะ เราก็ต้องดูว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆเหรอ หรือเป็นเขาไม่ตอบโจทย์อะไรเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คิดให้ถี่ถ้วนก่อนค่ะ มีเวลาก็มีเวลาคิดไปก่อนนะ การสื่อสารตรงๆเนี่ยคิดก่อนพูดเนาะพูดไปแล้วเนาะ เหตุผลที่ดึงดูดนะคะ ผู้ชายชื่นชมคนที่เปิดเผยและชัดเจนในความต้องการค่ะนะ แต่ไม่ใช่ต้องการว่าส่งบ้านฉันแต่งงานกันแล้วเนี่ยเธอต้องส่งแม่ฉันเดือนละ30,000ส่งลูกฉันเดือนละ30,000ให้ฉันอีกเดือนละ30,000อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ความต้องการที่ชัดเจนแบบนี้นะ ให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ แต่สิ่งที่ในpositive นะคะก็คือ เธอบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่าเธอต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนี่สร้างสรรค์นะเราก็สามารถพูดออกไปได้อย่างมีคนที่เข้ามาถามว่ามีพร้อมทุกอย่างแล้ว สามารถเลือกได้ไหมอันนี้พูดได้เลยนะก็คือบอกเขาตรงไปตรงมาว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเรา มองไปที่ความเข้ากันได้แล้วก็เป้าหมายตรงกันนะเป้าหมายตรงกันแบบนี้ดี คือดีต่อใจมากๆค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าแต่สิ่งหนึ่งนะคะสาวๆที่ high quality ทั้งหลายนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณอย่าพูดเด็ดขาดนะหัวแตกมาเอาประสบการณ์น้อยๆของตัวเองเนี่ยนะหนึ่งคนถ้วนเนี่ยพิชชี่เนี่ย จะบอกว่าถ้าคุณมีพร้อมทุกอย่างคุณอย่าไป เข้าไปในชิปเข้าไปในคำพูดที่ว่าฉันมีพร้อมทุกอย่างแล้วฉันอยากได้คนที่รักและจริงใจกับฉันเป้าหมายตรงกัน no คุณตัดออกไปเลยคำว่าฉันมีพร้อมทุกอย่างฉันต้องการแค่นี้คุณต้องการน้อยไปโอเคไหมวันหนึ่งข้างหน้าถ้าคุณต้องการมากกว่านั้นเขาจะทวงคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งถ้าคุณมีพร้อมทุกอย่างให้คุณว่าให้คุณเลี่ยงตัดเนี้ยตัดออกไปคำพูดที่ว่ามีพร้อมทุกอย่างแล้วต้องการความจริงใจเนี่ยให้คุณพูดแค่ว่า ฉันมาตรงนี้ ฉันมามองหาความรักที่จริงใจ มองหาคนที่เข้ากับฉันได้ แล้วก็อยากใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข ไม่ไปไม่ don't touch at your financially or anything that is may it can be some issue in the future. You cannot say. I have to tell everybody นะหลายคนบอกว่าพูดภาษาอังกฤษมันก็ได้แม่ <laughs> พูดให้พยายามจะพยายามพูดนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือหลีกเลี่ยงคำพูดอะไรที่คุณจะเสียประโยชน์ ไม่ต้องพูด กลืนลงไปก่อนนะ มีพร้อมดี แต่ไม่ต้องพูด เพราะวันข้างหน้า ถ้าคุณพูดกักไว้แล้วว่า ฉันมีความทุกอย่างฉันไม่ต้องการอะไรต้องการความรัก แล้วถ้าวันหนึ่งคุณพูดขึ้นมา so what พูดทำไมอะตอนนั้นคุณหลอกฉันเหรอเออ เป็นแบบนี้ อยากถอยแต่กลัวเขาเสียใจโอเค ถ้าเขามาเดทหลายครั้งแล้วต้องถามเรื่องความสัมพันธ์เลยค่ะ ถ้าเดทหลายครั้งแล้ว ความสัมพันธ์ มันสามารถพูดได้ตอนที่เราเริ่มคุยกันด้วยซ้ำไป คือ เขามีเป้าหมายในความรักความสัมพันธ์แบบไหน อันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเรา ความรักความสัมพันธ์ใน life ใน concept ของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน ถ้าเขาพูดบอกว่า I want to know somebody just relax, just to be a partner, I don't value on the married life อะไรพวกนี้นั่นแปลว่าคุณไม่ต้องการแต่งงาน <laughs> คุณก็รู้ในใจอยู่แล้วว่าเฮียไม่ใช่ละเออ แบบนี้ แล้วอันนี้คือ step แรกตอนคุยกัน คุณ weight ได้เลยว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป แต่พอคบกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ย มีอีก point หนึ่งนะออฟฟี่ ถ้าเขาไม่พูด นั่นคือคำตอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเว้ย คือเขาไม่มีอะไรในหัวแปลว่าไม่มีค่ะ ความไม่ชัดเจนนั่นแหละค่ะ คือความชัดเจน แต่ถ้าเราอยากรู้เอาว่ากูยอมเจ็บถามไป แล้วเขาพูดโอละหนอโอละพ่อแบบ talking around the garden but not any important information for you ก็ อันนั้นก็คือคำตอบเหมือนกันค่ะนะ ขอบคุณนะคะ ต้องพูดว่ายังไงคะ พูดอะไรคะ แม่เอาอีกรอบค่ะจำไม่ได้แล้วเดซี่ เดี๋ยวเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวแม่พิมพ์ให้ สวัสดีค่ะเมทคุณแมทคุณแมทคุณแมทขอบยังไงก็ไม่รู้นะ อ่านชื่อไม่ถูก แนะนำโอเค ขอบคุณนะคะ คุณไมค์คุณมาลี ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ มีผู้ติดตามมากขึ้น ขอบคุณค่ะเดซี่ เดี๋ยวพิมพ์ถามมานะคะ เดี๋ยวจะตอบให้ มันเป็นเรื่องที่ เราเคยผ่านมาแล้วด้วยแหละ แล้วก็ มันมี way ของมันในการพูดอะค่ะ พูดว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรอะค่ะ อ๋อ เราไม่ได้ต้องการอะ ถ้าคำว่า เราไม่ได้ต้องการอะไรครูเดซี่ตัดออกไปได้เลยนะคะ ที่บอกว่าฉันไม่ต้องการเงินทองโน่นนี่นั่นครูไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้ค่ะ ครูตัดออกไปได้เลย ไม่พูด ถ้าเป็นเรื่องที่แตะเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆ ที่บอกฉันมีพร้อมทุกอย่างแล้วฉันไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทอง no ถ้า for ที่เป็นพวก leader จริงๆนะคะ เป็นอัลฟาจริงๆมันจะ point ในหัวเลยว่า fake มีเหรอ เงินไม่ใครไม่อยากได้ อย่าพูดไม่ต้องพูด เอาแค่ว่าฉันมาตรงนี้ I come here to looking somebody for a serious relationship, have a same goal, I want to have my partner at the end of my life แบบ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ connection ในเรื่องหัวใจดีกว่านะ เรื่องเงินทอง well, we need to talk about it เมื่อถึงเวลาค่อยพูดนะ เรื่องเงินทอง แต่คุณอย่าไปออกตัวนะ มีพร้อมหมดแล้วเนี่ย เพราะผู้ชายเขาจะรู้สึก ดีถ้าเขาได้ลงทุนนะ ลงทุนเวลาลงทุนหัวใจ หรือว่าลงทุนเรื่องทรัพย์สินเงินทองใดๆก็แล้วแต่ มันจะเข้าสู่จิตใจเขาอะเหมือนเขาจะซื้อรถยนต์สักคันให้เราอย่างเงี้ย เขาต้องคิดแล้วว่า โอ้ เธอชอบรถแบบไหนนะ เราจะมีในหัวเขาตลอดเวลาแบบนั้น แต่ถ้าคุณตัดออกไปแล้วฉันไม่ต้องการอะไร แล้วไง เมื่อวานออฟไปอามาไปทำบัตรใหม่เขาให้มา3 ปี เขาว่าตัดปัญหาเรื่องเอกสารออฟดีใจมาก โชคดีแล้วหนู โชคดีแล้ว พอบัตรใกล้หมดอายุหลังจากนั้นจะได้ถาวรอัตโนมัติหุยเลิศอ่ะเธอ เลิศมากออฟฟี่ นี่ตัวอย่างของออฟฟี่เปิดเผยให้เพื่อนฟังหน่อยว่า ตอนที่คบกันออฟฟี่ขอเงินแฟนไหม ทำตามที่คนอื่นเขาพูดหรือเปล่าว่าต้องขอเงิน แล้วตอนนี้ออฟฟี่ได้ไหมเงินอ่ะนะมันมีปัญหาจังเรื่องเงินนะ ก็คือเนี่ยออฟฟี่คือเป็นสายฝอที่แท้ true เพราะว่า น้าของเขาคุณน้าของเขา มีสามีฝอเนาะแล้วเขาเป็นเด็กน้อยอยู่ออฟฟี่ก็เลยเจริญรอยตามน้า เพราะตอนนั้นออฟทำงานมีเงินเดือน แต่หลายคนมีเงินเดือนก็ยังอยากได้เนาะออฟฟี่ นั่นแหละค่ะก็คือเป็นเรื่องที่นะ มันมีทั้งสองอย่างมีทั้งคนที่ขอแล้วรุ่งและคนที่ขอแล้วถูกเทนะมีทั้งสองอย่างไม่มีทฤษฎีไหนตายตัวนะคะ เลือกเอา ผู้ชายนะคะ ผู้ชายมักจะมอบความรักให้ผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และในขณะเดียวกัน เธอก็เติมเต็มชีวิตของเขาด้วยความเข้าใจ ความจริงใจและพลังงานบวกค่ะ นางฟ้าไปอีก ความรักแบบหมดใจจะเกิดจากความสัมพันธ์ที่มีสมดุลค่ะ สมดุลระหว่างกันเนาะ ก็คือระหว่างการให้และการรับค่ะ อย่างที่พี่พูดไปตามภาษาพี่นั่นแหละว่า get and give นะ ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและมีคุณค่าในความสัมพันธ์นั้นค่ะนะ มันเป็นแบบนี้ค่ะนะลองฟังดู ฟังแล้วก็ไปคิดว่าได้ทำได้ไหมวะอย่างนี้ พอแต่งงานกันแม่ขอสินสอดสามีก็ให้สินสอดเรียบร้อย <laughs> แหมเขามีให้สินสอดกันด้วยเว้ยเจ้านี้ พอออฟย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็ support ตลอดเพราะเขารู้ว่าออฟยังไม่ทำงานเขาจะรู้หน้าที่ของเขาค่ะฝอจะเป็นอย่างนี้แหละข้อดีนะคะ เป็นเสน่ห์สายฝออย่างหนึ่งนะ เขาบอกว่าเอาลูกเขามาทั้งคน เขารักฉันใช่ไหมออฟฟี่ เขารักฉัน มันมีความสุขนะถ้าเจอแบบนี้นะมีความสุขมาก ออฟฟี่หัวเราะเขารักฉัน พวกพี่จะชอบแกล้งกัดกันแบบนี้แหละบอกเขารักฉันประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกคนเรานะมันก็ต้องการความรักนะความจริงใจ แต่บางคนก็ไปหลงรักคนที่หลงรักผิดคนก็นะไปไม่รอดเหมือนกัน ความเข้าใจอธิบายหลายรอบ อธิบายยากค่ะมันจะรู้สึกไปเองนั่นแหละ แต่ถ้าอธิบายแล้วไม่เข้าใจคือฝอไม่อินนะคะบอกเลย ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกอินกับเราอ่ะเขาจะไม่เข้าใจอะไรสักเรื่องค่ะ กว่าเขาจะเข้าใจอธิบายหลายรอบมาก มากบางทีอธิบายหลายรอบจัดกูเหนื่อยก็แยกเขี้ยวใส่กันแบบนี้นะมีบ่อยๆพี่ก็เป็นค่ะ เขาบอกว่ายูไม่เคยขอเงินไอเลยไออยากตอบแทน โอ้ยตายแล้วกตัญญูไปอีกผู้หญิงแบบไหนที่ฝอรักหมดใจ เดี๋ยวโอ้ยตายแล้วฉันลบไปแล้วคอนเทนต์นี้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาไปลงในกลุ่มให้ค่ะแต่น่าจะค้นเจอเดี๋ยวเอาไปลงให้หนูบอกไม่เอา ผิดเลยไหมคะไม่มีอะไรอยากได้ ผิดค่ะอย่ารีบพูดเพราะตอนอยากได้ไปพูดแล้วเขาจะด่า <laughs> แล้วมันจะไม่ได้ เราอย่าเพิ่งไปพูดค่ะถ้าเราไม่อยากได้เราก็ ไม่เอ่ยถึงเราก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องได้อะค่ะไม่ต้องไปพูดเพื่อให้ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเลย แต่ถ้าบอกว่าไม่อยากได้อย่าพูดนะคะพี่เข้าใจว่าตอนเรา in love อะค่ะตอนที่เราแบบอุ้ยความรักมันล้นเราไม่อยากได้แหละกูอยากได้มึงอย่างเดียวนี่มี อุดมการณ์อุดมคติก็มีนะคะน้องๆค่ะแต่ให้ยั้งไว้ยั้งปากไว้เรื่องเนี้ยเพราะวันข้างหน้าคุณไม่รู้ตอนที่คุณหายคลั่งรักแล้วอะ ตอนนั้นอะเมื่อคุณดวงตาคุณ clear cut ชัดเจนขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วคุณ มีเรื่องต้องอยากได้เนี่ยคุณจะว่ายังไง คุณไม่กลัวฝอเขาย้อนเอาหรอ คิดให้ดีๆผลประโยชน์ของคุณนะพูดดีได้พูดร้ายเสียนะ เขาบอกตั้งแต่ตอนแรกเขาไม่เหมือนฝอคนอื่นที่เขาเปย์ออฟบอกไม่เป็นไรมองหาความรักฉลาดมากลูก ฉลาดมาก ก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบจริงๆอ่ะก็ตอบไปกลางๆแบบนี้เรามองหาความรักนะอย่างที่ทุกคนรู้ความรักมันก็มีอายุของมันถ้าออฟฟิศตอบไปแบบนี้ถ้าวันไหนหมดรักก็นะ ค่อยว่ากันนี้ คือเอาง่ายๆออฟเป็นคนไม่งกเรื่องเงินเลย ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเป็นชีวิตครอบครัวของ คือหมายถึงว่า ออฟเติบโตในครอบครัวที่ไม่ได้ขาดอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยไปพอยเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เข้าใจแบบนั้นนะคะวันเกิดเขาถาม ถ้าวันเกิดเขาถามอยากตอบดีๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอยากได้อย่างเดียวค่ะแม่ อยากได้อย่างเดียวอยากได้ความรักใช่ไหม พูดชัดๆสิเดซี่ แม่คิดดีไม่ได้นะสวัสดีค่ะพี่ชี่คุณน้องสวัสดีค่ะล้อเล่นจ้าอยากได้ พูดให้ชัดๆว่าอยากได้อะไรใช่ค่ะพ่อรับราชการ พี่คิดดีไม่ได้นะเดซี่อย่ามาพูดจากำกวมนะ ตีความเข้าข้างตัวเองตลอดนะ มีใครถามอะไรไหมคะ โอเคมันมีออฟเกิดมาฐานะไม่ลำบาก ครอบครัวที่มีเงินเข้าสม่ำเสมอทุกเดือนนะเนี่ยพี่เดาอะไรไม่เคยผิดเลยนะ ชีวิตในวัยเด็กเป็นพิมพ์เขียวของเรียกว่าหลายๆคนเนาะอุกี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุกี้เขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาเยอะนะก็มีประสบการณ์มาแชร์ในกลุ่มเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเข้ากลุ่มอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เข้าได้ค่ะ ถ้าเราแต่ในกรณีที่ถ้าเรามาจากครอบครัวที่มีภาระมีความลำบาก ถ้าเราเจอฝอที่เราสแกนแล้วว่าเป็นคนที่ มีคุณภาพหรืออะไรเงี้ย แล้วเขายังไม่ได้เอ่ยปากให้เอ่ยปากอะไรเงี้ยก็ถามใจตัวเองถ้าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนดีพอแล้วคุณอยากคบต่อก็คบให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยก็ได้ค่ะ เราฟุ้งซ่านหาตรงโน้นหาตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่จะดี พอตอนนี้อยู่สบายเลยค่ะ อยู่สบายเลยมันจะโฟไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนลูกชายพี่อย่างเงี้ยเขาเกิดมาแบบที่ พ่อแม่มีเงินเข้าตลอดอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนไม่งกนะเป็นคนไม่งก มีก็กินไม่มีก็ กินมากกินน้อยไม่เป็นไรพ่อแม่ให้อะไรก็กินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็งานการเขาก็ทำไปตาม process เรียนหนังสือทำอะไรตาม process ทุกอย่างไม่ต้องแบบชีวิตหนักเหมือนพวกเราอ่ะเหมือนรุ่นเราเหมือนรุ่นพี่พิชี่ที่แบบต้องปากกัดตีนถีบช่วยเหลือครอบครัวเงี้ย มันอุ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะขี้เกียจออกแล้วอ่ะมา ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย มีใครจะถามอะไรไหมคะ มันให้เชิญเข้าห้องไลฟ์กันอีกแล้วเนี่ย ต่อไปออฟก็ทำงานจริงจัง สามีไม่อยากให้ทำแต่ออฟจะทำเพราะเราไม่รู้อนาคตถูกค่ะเอาเงินใส่กระเป๋าไว้ก่อนออฟฟี่เพราะเมืองนอกไม่มีเงินไม่ได้โอ้ย ดิฉันจะทำยังไงดีกับมันขึ้นมาเรื่อยเลยเนี่ย ใครรู้บอกเลยนะคะ อนาคตไม่แน่ไม่นอนนะคะ ทำได้ทำเลยงานการนะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับไลฟ์ของฉันดี โอเคนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรก็ ไปเจอกันที่โน่นนะคือวันนี้มันให้เข้าหลายรอบแล้วไม่เอา ลงไลฟ์ก่อนแล้วขึ้นใหม่เหรอคะ อ่ะลองลงก็ได้อ่ะ